ให้ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะท่ายากนะคะ เราเล่นซีรีส์ท่าง่ายๆมาหลายวันแล้วเนาะวันนี้เรามาใครที่ฝึกกันจะมานานละมาเริ่มฝึกซีรีส์วันนี้กันนะคะ เริ่มจากการวอร์มก่อนเนาะ มา เริ่มกันเลยนะคะ หายใจกันก่อนหายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นสูดลมให้เต็มปอดนะคะ ประสานมือแล้วพลิกฝ่ามือขึ้นด้านบนค่ะเขม่าท้องเก็บแล้วยืดแขนท้องแขนให้ตึงท้องแขนให้แนบชิดกับใบหูนะหายใจออกคลายมือออกค่ะ หายใจเข้าวาดสองแขนวาดสองแขนขึ้นแล้วประสานมือดันฝ่ามือขึ้นหาเพดานค่ะ ยืดให้สุดนะหายใจออกคลายค่ะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้น ยืดลำตัวประสานมือดันฝ่ามือขึ้นหาเพดานยืดให้สุดนะคะ หายใจออกคลายค่ะ ประกบเท้าค่ะเอามือจับที่ฝ่าเท้าค่ะขยับ ขาขึ้นลงขึ้นลงค่ะขยับข้อต่อสะโพกนะคะ butterfly pose ค่ะ ใครไหวเอาศอกแตะที่ข้อศอกได้เลย เขม่าท้องเก็บโก่งหลังแล้วเข่ายกสูงขึ้นให้แตะข้อศอกเลยนะลงให้ถึงพื้นเลยนะคะ ยิ่งมีเสียงได้ยิ่งดีเลยนะทุกคน ไปให้ถึงข้อศอกเลยนะ เหนื่อยเอาการอยู่นะท่านี้นะ หายใจออกคลายค่ะ ดันส้นเท้าออกไปด้านข้างค่ะ ให้เท้าเป็นสามเหลี่ยมนะคะหายใจเข้า ยืดอกขึ้นหายใจออก ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้านะคะ มันจะตึงเพิ่มมากกว่าการที่เอาส้นเท้ามาชิดกับลำตัวนะคะ แล้วขยับซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะคะ ใช้ลมหายใจผ่อนแล้วค่อยๆดันหลังไปด้านหน้าให้ได้มากที่สุด ใครไหวเอาหน้าอกติดพื้นได้ติดไปเลยนะจ๊ะ หรือใครจะเอาหน้าผากวางที่เท้าหรือวางที่ พื้นได้เลยค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกเดินมือไปทางขวาค่ะ เหมือนเดิมนะอย่าเพิ่งยกลำตัวขึ้นนะตึงสีข้างขึ้นนะคะทุกคน หายใจเข้าเดินมือกลับมาตรงกลางค่ะหายใจออกเดินมือไปทางซ้ายค่ะ อกยังคงตับอยู่นะยังไม่ยกหน้าอกขึ้นนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะยืดขาไปด้านหน้าค่ะ เขย่าขานิดนึงก่อนเนาะ จากนั้นงอเข่าขวาจะยกขึ้นมาไว้ที่ข้อศอกไปแบบนี้ค่ะ ประสานมือไว้ด้านหน้าค่ะแล้วเหวี่ยง ซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะเหวี่ยงเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาเฟกปลายเท้าซ้ายเลยนะคะ one leg อ่ะ sitting rolling baby นะคะเหมือนเราอุ้มเด็กนะเอเด็กนะซ้ายขวาซ้ายขวาค่อยๆทำนะ ทีนี้คลายค่ะมือขวาจับที่ฝ่าเท้าขวาค่ะ มือซ้าย นิ้วชี้นิ้วกลางจับที่หัวแม่โป้งซ้าย หายใจเข้า หายใจเข้าหายใจออกยกฝ่าเท้าขวาขึ้นมาหาหูค่ะแขม่วท้องยืดอกค่ะเบรกปลายเท้าซ้ายเข้าหาตัวเองนะ3 2 1คลายค่ะสลับข้างนะจ๊ะ sitting rolling baby ก่อนนะคะยืดอกขึ้นนะคะไม่โกงหลังนะเดี๋ยวไม่ได้อะไรนะเดี๋ยวไม่ได้ประโยชน์นะแล้วก็ มือซ้ายมือขวา โอเคคลายค่ะ มือซ้ายจับที่หลังเท้าซ้ายค่ะ มือขวานิ้วชี้นิ้วกลางเอื้อมไปเกี่ยวที่นิ้วหัวแม่โป้งค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอาเท้าซ้ายค่ะมาใกล้กับใบหูซ้ายค่ะ แขม่วท้องเปกปลายเท้าขวานะขาขวาตึง3 2 1ค่ะ คลาย เป็นยังไงทุกคน แยกขาออกค่ะ ขึ้นตรงๆนะเราจะยืดเส้นหลังขากันนะคะ ประสานมือไว้ที่หน้าอกค่ะหายใจเข้า หายใจออกส่งมือไปหาเท้าขวายืดลำตัวแล้วว่าลำตัวลงต่ำๆค่ะไปหาขาซ้ายหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกพับลำตัวยืดอกไปทางขวาค่ะเฟกปลายเท้าด้วยนะกดก้นลงเลื่อนมาทางซ้ายแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เลื่อนไปทางซ้ายไปทางขวาเลื่อนลำตัวไปทางด้านซ้าย กลับมาตรงกลางค่ะ หยุดเนาะเราจะทำข้างซ้ายก่อนนะทีนี้แล้วเลื่อนลำตัวไปทางขวา กลับมาตรงกลางค่ะ ส่งมือหาเท้าซ้ายเลื่อนมาลำตัว ไปทางขวาแล้วกลับมาค่ะ ไปทางซ้ายเลื่อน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 ไปทางขวากลับมาตรงกลางค่ะ คลายค่ะยังเฟกปลายเท้าอยู่นะตอนฝึกนะจะได้เส้นใต้ขาจะได้ยืด หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นหายเพดานหายใจออกทวิตไปทางขวามือขวาไอ้มือซ้ายจับไปที่ปลายเท้า มือขวาจับที่ปลายเท้าช่วยแล้วพับลำตัวลงหา หัวเข่า หัวเข่าขวาค่ะ มาตรงกลางทีนี้ไปข้างซ้ายค่ะ พับลำตัวลง ยืดหลังไปยาวๆนะใครคางแตะที่หัวเข่าได้แตะแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกพับลำตัวไปทางขวา ขึ้น หายใจออกไปทางซ้าย กลับมาค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้นหายใจออกทีนี้เราจะก้มเอาคางแตะพื้นได้แตะเลยนะ ขึ้น ซ้าย แตะขึ้น หุบขาหุบขาเข้ามาค่ะ สู่ท่าผีเสื้ออีกรอบค่ะ ทีนี้ไปที่ท่าแคทคาวนะคะ งอแข้งหัวขางอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวา ยืดแขนยืดขา ดันส้นเท้าติดพื้นค่ะโดดสะโพกขึ้นให้สูง ลูกเท้าที่ติดกันค่ะ หายใจเข้าส่งขาขวาขึ้นสูงเปิดสะโพกขวาเฟกปลายเท้าค่ะ เปิดสะโพกขวามากว้างๆแล้วคว่ำสะโพกขวาลง ตั้งถอยปลายเท้าค่ะ งอเข่าขวามาโก่งหลังก้มหน้าเข่าแตะหน้าผากหายใจเข้าส่งขาขวากลับไปค่ะเอกปาดาลงตาสนะค่ะเปิดสะโพก คว่ำสะโพกลง งอเข่าแตะหน้าผาก ส่งขาขวาขึ้น เปิดสะโพกศีรษะกดลงต่ำๆนะคว่ำสะโพกลงแล้วไว้ปลายเท้างอศอกงอเข่าหาสะโพกค่ะ ก้าวขาขวามาขอบนิ้วก้อย ซ้าย ขอบนิ้วก้อย ขวา วางข้อศอกลงสอดแขนขวาสอดหัวไหล่ไปใต้ขาขวาค่ะ วางมือขวาขยุ้มเป็นรูปถ้วย แล้วเชิดอกเชิดหน้าเกร็งขาหลังเยอะๆตามออกไปด้านหน้า จิกเท้าขวาขึ้นจะได้สวยๆหน่อย คลายค่ะ สอดหัวไหล่เข้าไปลึกๆนะเดี๋ยวทำอีกข้างนึงนะ downward facing dog ก่อน สลับข้างนะ ปลายเท้าขวาคู่เท้าซ้าย downward facing dog ลูกเท้าชิดกันหายใจเข้าส่งขาซ้ายขึ้น เปิดสะโพกซ้าย แล้วคว่ำสะโพกซ้ายลงเอา ปลายเท้าเข้าหาสะโพกไปได้มากที่สุดเหมือนเราชี้เข่าขึ้นหาเพดานนะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆแล้วคว่ำสะโพกลงงอเข่าเข้าหาหน้าผาก เตะปลายเท้าซ้ายขึ้น คว่ำสะโพกซ้ายลงแล้วงอเข่าหาหน้าผาก เตะสะโพกขึ้น แล้วคว่ำสะโพกลง เอาเข่าแตะหน้าผากค่ะ เตะปลายเท้าซ้ายขึ้นเปิดสะโพก คว่ำสะโพกลง เอา ก้าวซ้ายไปที่ขอบนิ้วก้อยมือซ้ายค่ะ จากท่านี้นะ วางศอกลง สอดหัวไหล่ซ้ายไปใต้เข่าซ้ายค่ะขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยนะ แล้วจิกเท้าซ้ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูเดี๋ยว หันคือท่านี้ให้ดูเนาะจะอยู่แบบนี้นะทุกคน ก็ดัน หัวไหล่มาที่ ใต้ ใต้เข่าซ้ายนะ เนี่ยคลายค่ะ ส่งเท้าซ้ายคู่เท้า เราเช็คก่อนนะคะว่าหัวไหล่อยู่ตรงกับข้อมือนะกางนิ้วออกกว้างๆค่ะหัวเข่าเท่ากันกับหัว สะโพกอยู่ตรงกับหัวเข่านะ Cat and cow กันนะคะ
ทุบปลายก่อนนะคะหายใจเข้าจิกปลายเท้าค่ะ หย่อนท้องต่ำแล้วกระดกก้นขึ้นยกอกยกคางขึ้น หายใจออกลาบหลังเท้า
โก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองไปที่สะดือ หายใจเข้าจิกเท้า
หย่อนท้องต่ำยกอกเชิดหน้าขึ้น หายใจออกลาบ
หลังเท้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้า
จิกปลายเท้าหย่อนท้องเชิดหน้าขึ้น
หายใจออกลากหลังเท้าขยับท้องเก็บคางชิดอกตามองไปที่สะดือ กลับมาตรงกลางค่ะ
ยืดขาขวาไปด้านหลังค่ะ วางสะโพกขวาลง เตะขาขวาขึ้นประมาณ เตะขาหลังขึ้นหายใจเข้าหายใจออก
งอเข่าขวาแตะหน้าผาก
หายใจเข้าเตะขาขวาไป active ต้นขาเยอะๆนะหายใจออกงอเข่าแตะหน้าผากค่ะหายใจเข้าเตะขาขวาไปค่ะ ยืดแขนซ้ายค่ะหายใจเข้ายืดอก หายใจออกวาดแขนซ้ายจับที่ข้อเท้าขวาถ้าถึงค่ะ ท่านี้ balance ตัวดีๆนะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเตะขาขวาขึ้นหาเพดาน แผ่นหลังช่วยนะแขนทั้งสองข้างตึงเชิดอกเชิดคางขึ้น ไม่ก้มนะเดี๋ยวจะ balance ลำตัวยากนะ จากนั้นคลายค่ะ
เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ
หายใจออกงอเข่าซ้ายมา
โก่งหลังเยอะ
หายใจเข้ายืดขาซ้ายหายใจ
ออกงอเข่าแตะที่หน้าผาก
หายใจเข้าส่งขาซ้ายไป
หายใจออกงอเข่าซ้ายแตะหน้าผาก
จากนั้นเตะส่งขาซ้ายไปค่ะยืดแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ แล้ววาดแขนขวาไปจับข้อเท้าซ้ายหายใจเข้า หายใจออกส่งขาซ้ายขึ้นหาเพดานยืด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 แผ่นหลังช่วยนะ
คลายค่ะ จิกปลายเท้าแล้วหมุนสะโพกขึ้น Downward facing dog ค่ะ กลับไปที่ท่า cat cow
อีกรอบค่ะ เอาเข่า
ขวาวางที่
ที่ข้อมือขวาค่ะ
แล้วเอาปลายเท้า
ซ้าย
ปลายเท้าขวาไว้ที่
นิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ เข่าขวาจะอยู่ที่ข้างๆข้อมือขวานะ
ปลายเท้าซ้ายอยู่ที่ใกล้ นิ้วโป้ง
นิ้วก้อยข้างซ้ายนะคะใครไม่ไหวเอา หมอนมาลอง
ที่สะโพกได้นะคะหา option ตัวเองนะ
แล้วลากหลังเท้าซ้ายลงค่ะ Pigeon pose นะคะวางมือให้เต็ม จิกเท้าด้านหลังขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เวลาเข้าอาสนะจะได้ง่ายขึ้นนะ ขึ้นลงขึ้นลงช้าๆนะคะ โอเควางสะโพกลงค่ะ แล้ว
กลับไปที่ท่า cat cow ค่ะ
เปลี่ยนท่านะคะ ยืดขาขวาไปด้านหลัง จากนั้น
วางศอกไว้ที่
ให้วางเข่าไว้ที่
ใกล้กับ
ข้อมือซ้ายแล้ว ให้ ปลายเท้าขวาอยู่ที่ข้อมือขวานะ ตั้งเท้าขวาขึ้นแล้วยก สะโพกขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะ นี่ยังอยู่ซีรีส์วอร์มนะทุกคน ยังไม่เจอท่ายากนะเนี่ย จากนั้นถอย
ขากลับมาที่ท่าโต๊ะค่ะ ยกสะโพกขึ้นตั้งส้นเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นถ้าเรา downward facing dog กดส้นเท้าลง
ดันหัวไหล่ห่างหูนะ ทำไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจนะคะ ขาจะสั่นๆหน่อยนะ
ทีนี้ค่อยๆเดินมือมาหาให้เดินเท้ามาหามือ แยกขาออกเท่ากันกับ แนวเดียวกันกับจะหันหน้าให้ดูก่อน ตั้งขาออกประมาณ เท่าที่รู้สึกตึงนะ
เอามือไปประคองไว้ด้านหน้าค่ะ
นั่งลงพักส้นเท้า
สุดท้ายชายโพสค่ะ
slow down ก่อนเริ่มฝึกนะ เข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสัก 3-5 รอบลมหายใจ
ค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะ
เราเช็คก่อนนะคะว่าหัวไหล่อยู่ตรงกับข้อมือนะกางนิ้วออกกว้างๆค่ะ หัวเข่าเท่ากันกับหัวสะโพกอยู่ตรงกับหัวเข่านะ Cat and cow กันนะคะ
Neutral spine ก่อนนะคะ หายใจเข้าจิกปลายเท้าค่ะ หย่อนท้องต่ำแล้วกระดกก้นขึ้น ยกอกยกคางขึ้น หายใจออกลาบหลังเท้า
โก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองไปที่สะดือ หายใจเข้าจิก
เท้าหย่อนท้องต่ำยกอกเชิดหน้าขึ้น หายใจออกลาบ
หลังเท้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ หายใจ
เข้าจิกปลายเท้าหย่อนท้องเชิดหน้าขึ้น
หายใจออกลาบหลังเท้าเขม่าท้องเก็บคางชิดอกตามองไปที่สะดือ กลับมาตรงกลางค่ะ
ยืดขาขวาไปด้านหลังค่ะ คว่ำสะโพกขวาลง เตะขาขวาขึ้นประมาณ เตะขาหลังขึ้นหายใจเข้าหายใจออก
งอเข่าขวาแตะหน้าผาก
หายใจเข้าเตะขาขวาไป active ต้นขาเยอะๆนะหายใจออก
งอเข่าแตะหน้าผากค่ะ
หายใจเข้าเตะขาขวาไปค่ะ ยืดแขนซ้ายค่ะหายใจเข้ายืดอก หายใจออกวาดแขนซ้ายจับที่ข้อเท้าขวาถ้าถึงค่ะ ท่านี้ balance ตัวดีๆนะหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเตะขาขวาขึ้นหาเพดาน แผ่นหลังช่วยนะแขนทั้งสองข้างตึงเชิดอกเชิดคางขึ้น ไม่ก้มนะเดี๋ยวจะ balance ลำตัวยากนะ จากนั้นคลายค่ะ
เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้าส่งขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ
หายใจออกงอเข่าซ้ายมา
โก่งหลังเยอะ
หายใจเข้ายืดขาซ้ายหายใจ
ๆออกงอเข่าแตะที่หน้าผาก
หายใจเข้าส่งขาซ้ายไป หาย
ใจออกงอเข่าซ้ายแตะหน้าผาก
จากนั้นเตะส่งขาซ้ายไปค่ะยืดแขนขวาไปด้านหน้าค่ะ แล้ววาดแขนขวาไปจับข้อเท้าซ้ายหายใจเข้า หายใจออกส่งขาซ้ายขึ้นหาเพดานยืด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 แผ่นหลังช่วยนะ
คลายค่ะ จิกปลายเท้าแล้วโหม่งสะโพกขึ้น ชิ Downward facing dog ค่ะ กลับไปที่ท่า cat cow
อีกรอบค่ะ เอาเข่า
ขวาวางที่
ที่ข้อมือขวาค่ะ
แล้วเอาปลายเท้า
ซ้าย
ปลายเท้าขวาไว้ที่
นิ้วก้อยมือซ้ายนะคะ เข่าขวาจะอยู่ที่ข้างๆข้อมือขวานะ
ปลายเท้าซ้ายอยู่ที่
ใกล้นิ้วโป้งนิ้วก้อยข้างซ้ายนะคะใครไม่ไหวเอา หมอนมาลอง
ที่สะโพกได้นะคะหา option ตัวเองนะ
แล้วลาดหลังเท้าซ้ายลงค่ะ Pigeon pose นะคะวางมือให้เต็ม จิกเท้าด้านหลังขึ้นแล้วยกสะโพกขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะคะ เวลาเข้าอาสนะจะได้ง่ายขึ้นนะ ขึ้นลงขึ้นลงช้าๆนะคะ โอเควางสะโพกลงค่ะ แล้ว
กลับไปที่ท่า cat cow ค่ะ
เปลี่ยนข้างนะคะ ยืดขาขวาไปด้านหลัง จากนั้น
วางศอกไว้ที่
ให้วางเข่าไว้ที่
ใกล้กับ
ข้อมือซ้ายแล้ว ให้ ปลายเท้าขวาอยู่ที่ข้อมือขวานะ ตั้งเท้าขวาขึ้นแล้วยก สะโพกขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะ นี่ยังอยู่ซีรีส์ warm นะทุกคน ยังไม่เจอท่ายากนะเนี่ย จากนั้นถอย
ขากลับมาที่ท่าโต๊ะค่ะ ยกสะโพกคือตั้งส้นเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นสุดท้าย downward facing dog กดส้นเท้าลง
ยันหัวไหล่ห่างหูนะ ประมาณสัก 3-5 รอบลมหายใจนะคะ ขาก็สั่นๆนะ
ทีนี้ค่อยๆเดินมือมาหาให้เดินเท้ามาหามือ แยกขาออกเท่ากันกับ แนวเดียวกันกับเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูก่อน กางขาออกประมาณ เท่าที่รู้สึกตึงนะ
เอามือประคองไว้ด้านหน้าค่ะ
เลื่อนมือชี้กลางเกี่ยวไว้ที่นิ้วโป้งค่ะ
หายใจเข้ายืดอกทีนึงหายใจออกเขม่าท้องเก็บลึก
วางศีรษะที่พื้นให้วางหายใจตลอดเวลานะทิ้งศีรษะดิ่งลงหาพื้นนะ ปัตลิตะกระโดดปาดาสนะนะคะ คลายมือค่ะเอามือประสานไว้ด้านหลังได้ค่ะใครไหวเนาะ หัวท้องเก็บลึกๆยืดหัวไหล่ออกทิ้งศีรษะลงหาพื้นจิกนิ้วเท้าแน่นๆนะในการส่งตัวนะ ส่งมือข้ามศีรษะไปเยอะๆวางมือลงที่พื้นนะวางค่ะ วางกับหน้าที่ไปด้านหน้านะ balance ตัวดีๆนะหายใจเข้าคลายค่ะ เลื่อนมือจับที่เอวแล้วค่อยๆโก่งหลังยกลำตัวขึ้นมาค่ะ ย่ำเท้า เปลี่ยนแขนสักครู่
หายใจเข้ายืดอกทีนึง หายใจออกเขม่าท้อง
วาง วาง ซ้าย
ปาดาสนะนะคะ
ไปด้านหลังได้ค่ะใครไหวเนาะ ท้องเอง สามลงหาที่ ตั้งตัวได้ค่ะตัว ส่งมือขึ้นค่ะจับเยอะๆ เยอะๆวาง หน้าที่มือด้านหน้าค่ะ แล้ววาง เองขึ้น ย่างเท้า เท้าขวาแล้วเดินเท้ากลับมาหามือ หายใจเข้าแตะแบ๊หายใจออกเอามือจับที่ ข้อเท้าค่ะพับลำตัวลง เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะถูกใจทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย